เรียนท่านปลัดกระทรวง และท่านผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกท่านนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีนะครับอาจารย์ที่รักของผม ท่านรองนายกท่านประธานสภานะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้นำองค์กรด้านคนพิการนะครับ พี่น้องคนพิการทุกท่านและท่านสื่อมวลชนที่รักครับ วันนี้แนะนำนะครับกันไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าเมื่อสักครู่ต้องขอบคุณพี่น้องคนพิการนะครับ ที่ได้ตอนผมลงจากรถได้ให้กำลังใจกับพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กับเหตุการณ์ที่พลุระเบิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็วันนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ให้กับพี่น้องคนหูหนวกสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าสวัสดีครับ ผมชื่อวราวุธนะครับ แล้วก็วันนี้ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ทุกคนนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้วันที่ 29 มกรานะครับ เมื่อสักครู่ทางท่านพมจ.ก็ได้บอกว่าวันคนพิการสากลจริงๆนะครับสหประชาชาติเขากำหนดให้เป็นวันที่ 3 ธันวา แต่จริงๆแล้ว สำหรับคนพิการ มันไม่มีวันคนพิการสากลหรือ วันคนพิการแห่งชาติหรืออะไรทั้งนั้น เพราะว่าเราไม่ได้พิการกันเพียงแค่ปีละวัน เราพิการทุกวัน พิการชั่วชีวิต ดังนั้นวันนี้ครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันใดก็แล้วแต่ทุกวันมันคือวันของคนพิการ ที่พวกเราชาวกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ให้ความสำคัญในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิต และพัฒนาศักยภาพของพี่น้องคนพิการทุกๆคน เพราะว่าพวกเราชาวพม.นั้นเชื่อเสมอครับ ว่าพี่น้องคนพิการไม่ใช่คนด้อยโอกาส เป็นคนที่ในทางตรงกันข้ามเป็นคนที่มีศักยภาพแล้วก็เป็นกำลังสำคัญครับในการที่จะพัฒนาสังคมไทยพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็ง ตัวผมเองนะครับตอนที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆเมื่อตอนช่วงปลายเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก็ได้มีโอกาสทดลอง นะครับว่าเวลานั่งรถเข็น แล้วมันลำบากอย่างไร เวลาปิดตาเดินใช้ไม้เท้าคลำทางไปแล้วนั้น มันลำบากอย่างไร เมื่อสักครู่ต้องขอบคุณน้องๆนะครับที่มาแสดงนะครับการรำมโนราให้ดูต้องบอกว่าลำพังแค่รำอย่างเดียวก็ลำบากแล้ว ไหนจะต้องมาจับรถเข็นบิดซ้ายบิดขวา การนั่งรถเข็นนั้นถ้าใครไม่เคยนั่ง จะไม่รู้นะครับว่ามันยากขนาดไหน แค่เข็นขึ้นทางลาด ทางลาดองศาเปลี่ยนไป จาก 6 องศาเป็น 10 องศานั้น 1 องศาที่เปลี่ยนไปชีวิตเปลี่ยนนะครับ เวลาจะขึ้น เวลาจะลง เวลาจะเลี้ยว เวลาจะทำอะไรทุกอย่าง นั่งรถเข็นมันไม่เหมือนเดิม ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่ผมได้ไปทดลองครับว่า คนที่นั่งรถเข็นจะรู้สึกอย่างไร หรือแม้แต่พี่น้องคนตาบอดรู้สึกอย่างไร เพื่อที่ว่าการทำงานของกระทรวงพม.นั้นเราจะได้มาร่วมกันพัฒนาได้รู้สึกว่าพี่น้องคนพิการนั้นรู้สึกอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่ามกลางกระแสสังคมกระแสโลกที่เปลี่ยนไป ประเทศไทยของเรามีประชากรเกิดใหม่น้อยลงน้อยลงจนกระทั่งวันนี้ เราเป็นสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์แบบไปแล้ว กำลังคนหรือกำลังที่คนที่จะเป็นแรงงานให้กับประเทศก็จะน้อยลงทุกวันทุกวัน ดังนั้นวันนี้พี่น้องคนพิการทุกคนครับเป็นกำลังสำคัญอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ว่าท่านจะเป็นหนึ่งในต้นทุนการผลิตที่สำคัญของประเทศไทย นี่คือสาเหตุที่ทำไมกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เราให้ความสำคัญกับการสร้าง แล้วก็ส่งเสริมศักยภาพของคนพิการในการทำงาน กฎหมายมีอยู่กำหนดไว้ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 นะครับ หรือแม้แต่มาตรา 34 ผมเองก็คงต้องขออนุญาตฝากท่านนายกนะครับ อาจารย์ที่รักของหลานนะครับ ว่าอบจ.ปทุมธานีอย่างไรเสียก็ขออนุญาตจ้างงานคนพิการให้ครบ 1% ตามที่ทุกๆหน่วยงานได้กำหนดเป็นกติกากันเอาไว้นะครับ กระทรวงพม.เราจัดจ้างครบแล้ว 1% นะครับ แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายหน่วยราชการครับคงต้องขอฝากทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าแน่นอนมาตรา 33 กำหนดเอาไว้ว่าจะต้องจ้างงานคนพิการให้ได้ 1% ของจำนวนพนักงานที่เรามี ถ้าหากว่าไม่ได้จ้างตามนั้น ก็จะต้องจ่ายเงินเข้ากับกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เป้าหมายของเราเราไม่ได้อยากได้เงินเข้ากองทุนครับ เราอยากฝันที่จะเห็นคนพิการทุกคนที่อยู่ในที่นี้ สามารถมีงานทำสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ด้วยฝีมือ และทำให้คนพิการนั้นสามารถยืนอยู่ในสังคมได้ด้วยศักดิ์ศรีและความมีเกียรติที่เท่าเทียมกัน วันนี้เองผมเองต้องขอเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณคนพิการต้นแบบนะครับ ขอบคุณสถานประกอบการที่ให้การสนับสนุนคนพิการในจังหวัดปทุมธานี ขอบคุณภาคเอกชน เพราะว่าการทำงานให้กับพี่น้องคนพิการนั้นลำพังส่วนราชการหรือกระทรวงพม.กระทรวงเดียวนั้นเราทำงานไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องภาคเอกชน ส่งเสริมศักยภาพของคนพิการ ผมมั่นใจครับว่าท้ายที่สุดแล้วคนพิการของประเทศไทยเราไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ดูได้จากการที่เราไปแข่งกีฬาคนพิการในระดับซีเกมในระดับเอเชียนเกมหรือแม้แต่ในระดับโลกหรือโอลิมปิก คนพิการของไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมได้ดีกว่ากีฬาคนปกติเสียอีก ดังนั้นผมจึงมั่นใจว่าศักยภาพของพี่น้องคนพิการของประเทศไทยนั้นไม่ได้แพ้ใครไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกและเป็นหน้าที่ที่พวกเราทุกคนครับจะต้องไปช่วยกันส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจและมาพัฒนาคุณภาพชีวิตและเสริมศักยภาพของคนพิการทุกๆคนในโอกาสนี้ผมเองต้องขอขอบคุณทางจังหวัดปทุมธานีนะครับทุกเครือข่ายทางภาครัฐและเอกชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรด้านคนพิการนะครับแล้วก็ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องเมื่อสักครู่ท่านนายกสมาคมนะครับตัวแทนผู้พิการทุกประเภทก็ได้ฝากกันบ้านไปนะครับก็เชื่อว่าทางกระทรวงนะครับวันนี้เรามีทั้งท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีนะครับท่านรองปลัดและ หัวหน้าส่วนราชการของพม.มากันครบเราก็จะรับเป็นการบ้านไปเร่งการพัฒนานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ได้ให้เกียรติมาร่วมกันนะครับแสดงถึงพลังของพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีในการที่จะมาผลักดันและมาส่งเสริมคุณภาพชีวิตของพี่น้องคนพิการด้วยกัน แล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านแขกผู้มีเกียรติในที่นี้นะครับเปิดงานวันคนพิการสากลของจังหวัดปทุมธานีณบัดนี้ครับขอบคุณครับ